การสร้างข้อความแบบ Mask การสร้างข้อความแบบ Mask สามารถทำได้ด้วย2เครื่องมือก็คือ เครื่องมือที่ 1 ก็คือ Horizontal Type Mark Tool เครื่องมือตัวที่ 2 ก็คือ Vertical Type Mark Tool โดย 2 เครื่องมือนี้สามารถทำงานได้เหมือนกันครับ ข้อแตกต่างกันก็คือ Horizontal Type Mark Tool จะเป็นลักษณะของข้อความลักษณะของแนวนอนแบบนี้ แต่ว่า Vertical Type Mark Tool จะเป็นแนวตั้ง ซึ่งวิธีการทำงานสามารถทำได้ดังต่อไปนี้นะครับ ไปที่เครื่องมือไปที่เมนูไฟล์ เลือก Open ครับ ไปที่ Drive C เลือกโฟลเดอร์ข้อมูลประกอบการสอน 58 เลือกโฟลเดอร์กราฟิก แล้วก็เลือกรูปภาพที่ต้องการ หรือนักเรียนจะหารูปภาพที่สวยงามกว่านี้ก็ได้นะครับ ได้แล้วก็คลิกที่เครื่องมือ Horizontal Type Mark Tool หลังจากนั้นปรับแต่งคุณสมบัติต่างๆ เช่น รูปแบบของฟอนต์ในที่นี้คุณครูจะใช้ฟอนต์ KS ลีลาไทยนะครับ ปรับขนาดของฟอนต์ โดยปกติแล้วฟอนต์จะอยู่ที่ 72 นะครับ สูงสุด แต่เราสามารถเพิ่มเติมได้ ในกรณีนักเรียนจะเห็นว่าฟอนต์ของคุณครูนั้น 90 point นะครับ วิธีง่ายๆก็คือพิมพ์ตัวเลขลงไปเลยครับ เช่น 90 enter ครั้งหนึ่งนะครับ โอเคแหละนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มพิมพ์แล้วก็คลิกบริเวณพื้นที่ที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์ข้อความลงไปครับ เสร็จแล้วให้ทุกคนกด Ctrl และ Enter พร้อมกันครับ สังเกตว่าจะมี selection ปรากฏขึ้นมาดังนี้นะครับ ทีนี้ก็ให้นักเรียนกด Ctrl และตัว J พร้อมกัน สังเกตว่าจะมี layer เพิ่มขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้ไปที่ตัวนี้นะครับ หรือเครื่องมือ Add a Layer Style คลิกไปครับ เลือกที่ Stroke เห็นไหมฮะ เราก็จะมาปรับเส้นขอบ ถ้าเราไม่ชอบเส้นขอบสีดำก็ปรับเปลี่ยนตัวนี้ คุณครูจะปรับเส้นขอบเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็มาที่ Drop Shadow เพิ่มเงานิดหนึ่ง กดโอเคนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รูปแบบของ Mask เรียบร้อยแล้ว ไปที่เครื่องมือ Move Tool แล้วลองย้ายรูปนี้ขึ้นไปดูครับ เห็นไหมล่ะครับ แค่นี้เองง่ายๆ หากนักเรียนต้องการนำไปใช้งานก็สามารถคลิกที่ Move Tool แล้วดึงไปยังพื้นที่ที่เราต้องการได้ ขยาย ให้เหมาะสมนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Enter เสร็จแล้วครับ การทำข้อความแบบ Mask